สบายดีนะวนี่ยจะพาทุกคนมาบึงราคาของเครื่องปินสู่ซาิหาว่าจะมีราคาเท่าค่อนจะฟัาขอากดไลค์กดแชร์กำลังใจให้อนไรเด้อสุข่อยสู่มหมีราคาอีีสี่สี่ิหาหละมนล,าาละสรัฐปีสองพสิบุข่อยสู่ซานิหานโต้ซซวาแฟนเกอร์อีเป็นเครื่องยิงครับเลย พัฒนามาจากซูยิปเจ็ดแฟงเกอร์เป็นเครื่องบินครับไลทีนั่งเดียวสองเครื่องยยอะความหล่องของตัวสูงและหลากหลายบทบาทมันถูกออกแบบโดยบริษัทซูคอยและสร้างโดยบริษัทนาโต้วบทบาทของซูคอยซู3ามจินหามันความสงสามไหลเปรียบทางอกากาศ หลักปลายบุบาสักกิ์เน่ห์แมนลัอซี่ผู้ผลิตแมนสคอยอินของแดดสู่ยีดเจ็ดเอมแมนสแปนมิตุนายกข้อสองหนึ่งะลืิแดสู่ซาิม่าเอสสิเกคุภาพันขอสองสองพันแปดเหิ่มใสข้อสองสองพันสิบส่านะยนิประจำการผูใช้งานในรักแมนคนทับ อากาศลัเซียละกองทัพจีนยน่ทีผลิตซูตร่7 m 14สลูสามิห้อสิบสอัสบแปลัสามลมลัดเสิบำหรับชงอ้กขอขอบใจที่เข้ามาหลบชงกับผมขอถอดเอาแค่หนึ่งเสียงหนกแซี่อยู่ให้อย่่หน้ใจกัน thank uh... you